ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ
อ่านะครับลุงช่างใหญ่หมวด
นี่ค่ะก็ในรถตู้ก็จะมีลุงช่างนะคะป้าไม่ได้มา
โตนะครับจ่าเอ็มแล้วก็แอนแฟมิลี่
แล้วก็มีจ่าเอี่ยมพ่อฟื้นนะคะจ้ะแล้วก็คุณอนุวัฒน์นะคะ กำลังมา
ราชา
ลุงช่างก็มาถึงแล้ว
ยาตาปิโสปุตตาโออินนานามามาภาราอิติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสะสิโนโมทมนาอัตถังสุล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธานุภาพมากมีรัศมีมียศ
นี่ลุงช่างก็จะเดินเข้าไป ในงานแล้วนะคะ
ต่างก็ยินดีได้มาเยี่ยมร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว
ก็จะมีโรงทานด้วยนะคะ เอฟซีนะคะตอนนี้ มีโรงทานแล้วก็มีพิธี นะคะใน
อุตต
ก็จะมีโรงทาน
รัญจะดิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชา
เอฟซี ก็จะเห็น โรงทานนะคะก็เยอะแยะมากมายเลยนะฝั่งด้านนี้ก็มีนะคะ
วันนาวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัตถังโซ ท้าวเวสยินดีได้มาเยี่ยมร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว ปุริมติสังดตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังดิสัง จาตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสา ทะทาระ
ตอนนี้ก็นายก็เริ่มทำพิธีนะคะ เริ่มทำพิธีแล้วนะคะ อยู่ที่วัดดอนสวรรค์นั่นเอง เทปูนหล่อเสาเอก
สา
เสาโทเจดีย์พระบรมธาตุดอนสวรรค์นั่นเองนะคะ
ธุสาธุสาธุอุกาสาคราปมาดามาเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนบัดนี้ถึงกล่าวแล้วถึงสมัยแล้วข้า พระเจ้าน้อมอาราธนาพระองค์ดันดังรายดังที่มาดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จยาตามารวมกันเป็นพระราชกำลังอันยิ่งขอจงมาบรรดาในข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการ ใน อีกประการหนึ่งข้าพเจ้ามีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศนามนทาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนามโภคาวดีประจำมาจากอยู่ทิศอุดรนามิขอุมาอยู่ที่อีสานนางทั้งแปดสถานีจงพร้อมกันอนุสารทิศอยู่ทุกทั่วยอมยาบรรดาสว่าง ขออัญเชิญลงมาสโมสรสันนิบาตประชุมใหม่พร้อมกันละ อาหนึ่งวงศาคณาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ลมหายตายจากไปแล้วช้านานก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เกิดก็ดี
นะครับตอนนี้ก็เป็นพิธีนะครับวางศิลาฤกษ์ พระธาตุดอนสวรรค์ ครับก็กำลัง
สมันตาจักวาเรสุงันตารุเป กิริสิงคารตเต จันดาริงเควิมาเน ทีเปรันเทจาคาเมตรุวนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธวารุยามดันตา ธรรมสวนกโรวาอายัมมทัน ตา ขออัญเชิญวันที่อยู่บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นนามมาพบเมื่อจบลำเนาที่อยู่ตามยศในเกอารามราชรหลวงกะสวา เมื่อครั้งนั้นเทพยราชา เมื่อได้ยินคำเขากล่าวอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาคุณเก่าเกินเนินบูบา ขอจงเสด็จลงมา สู่พื้นพระสุดา แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้งเสด็จตรงลงนั้นนาที่นาง ให้ใจในพิธี เนื่องณวันนี้ จะมีการ หล่อเสาเอกเอ่ย ก็เป็นการเสร็จพิธีนิมนต์หลวงปู่โปรดโปรดข้าวตอกดอกไม้จุดธูปสิบหกดอกครับเทวา
เทพเทวา
นางฟ้า
นางฟ้า
และฤาษีร้อยแปดตน
และฤาษีร้อยแปดตน
ขอถวายปัจจัยเหล่านี้
ปัจจัยเหล่านี้
เพื่อเป็นการ
เพื่อเป็นการ
ทำนุบำรุง
ทำนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ให้ยั่งยาวนาน
ให้ยั่งยาวนาน
ตราบนานเท่านาน
ตราบนานเท่านาน
ขออานิสงส์ใดๆที่เกิดจากการกระทำครั้งนี
ขออานิสงส์ใดๆที่เกิดจากการกระทำครั้งนี้
้ ขอให้เทพเทวา
ขอให้เทพเทวา
นางฟ้าทั้งหลาย
นางฟ้าทั้งหลาย
ได้รับอานิสงส์
ได้รับอานิสงส์
ผลบุญนี
ผล้ บุญนี้
หรือหากแม้
หากแม้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เกิดเป็นมนุษย์
ได้เกิดเป็นมนุษย์
ชายก็ดี
ชายก็ดี
หญิงก็ดี
หญิงก็ดี
ได้เกิดใต้ร่มเงา
ได้เกิดใต้ร่มเงา
บวรพระพุทธศาสนา
บวรพระพุทธศาสนา
ทุกๆชาติไป
ทุกๆชาติไป
และให้ถึงพร้อม
และให้ถึงพร้อม
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ด้วยมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
ทุกทุกชาติไปเถิ
ทุกทุกชาติไปเถิ
ด สาธ
ดสาธุ
ุ
โอ้พญเด็ดละวันละหมักสูงเสียบสูงกุโมกรหมู เงินของข้าพเจ้า หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมถวายแด่พระสงฆ์จิตใจเจตจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการโน้นเดี๋ยวหลังจากต่อจากนี้เราจะได้ประกอบพิธี เทเสาเอกนะครับ พี่น้องที่มีไม้สวรรค์อยู่ในมือนะครับนำมาเสียบที่ต้นกล้วยสวรรค์ได้เลยเพื่อเป็นการ บูชาลูกเทวดาที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณนี้ในการก่อสร้างเจดีย์
เป็น อ่า
ได้เสียบไม้สวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้นำพาพี่น้องไหว้พระรับศีลเป็นลำดับต่อไป ใครที่อยากจะกราบขอพรพระเดชพระคุณท่านพระครูปัญญาสรคุณ หรือหลวงปู่ฐานนะครับท่านก็เป็นประธานอยู่ด้านหน้าที่จะเทเสาเอก พี่น้องท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เมตตารอรับแรงศรัทธาของพี่น้องอยู่ที่เต็นท์ประธานพิธีนะครับเป็นประธานสงฆ์อยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นพี่น้องท่านใดอยากจะร่วมบุญกับพระเดชพระคุณโดยตรงนะครับก็เรียนเชิญเจริญธรรมสาธุชนได้เลยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
ค่ะสำหรับคลิปนี้มาค่ะก็เอฟซีท่านใดที่อยากร่วมนะคะ
ซึ่งวันนี้ถือว่า
เอ่อสร้างนะคะการเทปูนหล่อหล่อ
การก่อสร้างเจดีย์ก็คงจะเริ่มขึ้นเป็นวันที่สองนะครับวันแรกเริ่มตั้งแต่วันที่
หล่อนะคะพระธาตุนะคะเสาเอกโทนะคะก็จะมีนะคะ
ยี่สิบแปด
ก็จะมีอ่าเราเจอเราเจอเนี่ย
เมษายน ในการ
เอฟ ซีสามารถเอ่อจองนะคะจอง
เจดีย์พระบรมธาตุ ดอนสวรรค์โดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระครูปัญญา
เหรียญหนุมานเรียกทรัพย์ได้นะคะสามารถติดต่อได้ที่แอดมินได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้
สรคุณนะครับฉะนั้นใครอยากจะร่วมบุญ
ขอบคุณเอฟซีทั่วโลกเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อยากจะเป็นเจ้าภาพในการสร้างเจดีย์
นะคะฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านอยู่ด้านหน้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย